สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะแหม่มก็จะมา ตัดแต่งมะเขือของแหม่มนะคะ ตอนนี้เขาเนี่ยค่ะได้ขนาดแล้ว เขาจะมีแขนงเยอะมากนะคะ เราก็ จะตัดแต่งให้เหลือสักประมาณ 2-3 แขนงก็พอนะคะ มีแขนงเล็กๆเพียบเลย แขนงก็คือระหว่างเนี่ยค่ะ อย่างเงี้ยเรียกแขนงนะ เดี๋ยวตัดใบแก่ออกก่อน เดี๋ยวจะเลือกแขนงที่สมบูรณ์ไว้ ใบแก่ก็ตัดออกด้วย 1 2 3 แขนง 3 แขนง เอาอันนี้ออกดีกว่า โอเค 1 2 3 แขนง โอเค ดูแขนงเสร็จแล้วก็ ตัดใบออก ใบล่างๆ โอเค โอเค ตัดเรียบร้อยแล้วค่ะ เอาประมาณนี้แหละ โอเค ส่วนใบนะคะ ก็เอาไปทำปุ๋ยนะคะ เอาไปทำปุ๋ย ค่ะ แล้วก็ตัดยอดพริกนิดนึงนะคะ ให้เขาเนี่ยค่ะ เด็ดยอด จะเด็ดหรือตัดก็ได้แล้วแต่เรา เนี่ยค่ะ เขาจะได้แตกนะคะ ได้แตกแขนงมาอีก ทุกอย่างทำเหมือนกันหมด กะเพราแมงลัก โหระพานะคะ สำหรับเพื่อนที่เคยติดตามคลิปแหม่มมาก็ รู้แล้วเนาะ เพราะว่าแหม่มเคยทำคลิปไปแล้วเนาะ อันนี้ทวนอีกทีนึง เนี่ยค่ะ ก็นี่นะ เดี๋ยวเขาจะเป็นพุ่มเลย ค่ะ ก็มาดูแมงลักนะ นี่เห็นไหมแมงลักเนี่ย ต้นเล็กต้นน้อยแค่เนี้ยเขาก็จะมีดอกแล้วเนี่ยค่ะ เวลาเด็ดยอดทำแบบนี้ก็ได้นะ จับฐานตรงนี้ไว้อะค่ะ แหม่มก็ทำแบบนี้นะ แล้วก็ดึงมาแบบเนี้ย เนี่ยค่ะ เห็นไหม เขาก็จะหักแล้ว แล้วไอ้ยอดข้างๆสองช่อเนี้ยที่จะขึ้นใหม่มันก็ไม่ช้ำด้วยนะ นี่นะ เห็นไหม ก็จับแบบนี้แล้วก็ดึงลงมา เนี่ยค่ะ เห็นไหม เขาก็หักแล้ว เห็นไหมเนี่ย ดอกค่ะ นะ เดี๋ยวพอเราเด็ดแล้วเขาก็จะแตกเป็นพุ่มสวยกลมไปหมดเลย นี่ค่ะ เห็นไหม ต้นเล็กต้นน้อยแค่นี้ก็เห็นไหม ทรงพุ่มกลมแล้วค่ะ อันนี้ผักบุ้งของแหม่มนะคะ ผักบุ้งของแหม่มเนี่ย เดี๋ยวแหม่มก็จะมาตัดเหมือนกัน เพื่อนเห็นไหมคะว่า อันนี้เขาเรียกว่ารากลอย รากลอยคือเห็นราก เดี๋ยวมันจะไม่ค่อยโตนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องพอเห็นแบบนี้เอาดินกบเลย เอาดินกบรากไว้ เพราะว่ารากถ้าโดนแสงแดดเนี่ย เดี๋ยวเขาจะแห้งเลยนะ เอาดินกบ คะน้าก็เหมือนกันนะคะ เวลาปลูกรากชอบลอยก็ต้องเอาดินกบนะ ต้นผักบุ้งของแหม่มก็หายวันละต้นสองต้นนะคะ โดนไอตัวนี้กิน เจอแล้วนี่เห็นไหม แหมทำเป็นกลมๆแหมทำเป็นนอน อุ้ย เนี่ยค่ะ มันเป็นแมลงนะ มันขยายตัวแล้วมันก็เดินได้ เป็นเหมือนแมลงปีกแข็งอะ เนี่ยแหละตัวกินเลย เพื่อนๆเห็นอะไรไหมนี่ ผักขม ผักขมที่เอาไปผัดกับน้ำมันนะคะ เห็นเปล่า เนี่ย เมื่อปีที่แล้วแหม่มปลูกต้นหนึ่งตรงนี้จำได้ไหมคะ ต้นใหญ่ทีนี้มันก็ออกดอกออกเม็ด ปีนี้ขึ้นเป็นดงเลยเนี่ย ขึ้นเยอะมาก เดี๋ยวแหม่มจะ ต้องมาเลือกอีกว่า อันไหนหญ้า คือหญ้าก็ถอนทิ้งไป อันนี้หญ้า อันไหนกินได้ก็เก็บไว้ก่อน นี่ค่ะ นี่นะ นี่ เนี่ย อ่อนๆ ผัดน้ำมันหอยอร่อยมากเลย นี่เราก็เก็บไว้ก่อน อันนี้หญ้า นี่ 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 เห็นไหม เห็นไหม นี่เราก็ทำกับข้าวได้อีกแล้วเนี่ย ผัดน้ำมันหอยอย่างอร่อยเลย นี่ค่ะ ประมาณนี้ โอ้โห ขึ้นเยอะมากเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ เห็นต้นอ่อนไหม โอ้ยเยอะจริงๆเลย ค่ะแหม่มก็เนี่ยนะ พามาตัดแต่งมะเขือก่อนนะคะ แค่นี้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยววันหลังเนี่ย มีอะไรทำอีกก็เดี๋ยวจะชวนมาอีกนะคะ เดี๋ยวแหม่มเข้าบ้านก่อน เดี๋ยวพาไปหาคุณลูกค้าค่ะ
น้องจัง อารมณ์ดีอะไรอะลูก หนูอารมณ์ดีจังเลยอะ เอ้ย